กรณีของ AOT นะครับวันนี้ก็ดีเดย์ประเดิม 11 เที่ยวบิน ใช้บริการอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 หรือ Satellite One คุณกิตติพงศ์กิตติขจรผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ครับ
ภายใต้บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือว่า AOT
ครับ
ก็เปิดเผยนะครับ กรณีที่วันแรกนะฮะที่ทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้มีการเปิดบริการแบบ Soft Opening อาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 ซึ่งภาพรวมการให้บริการนั้นถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ โดยมีสายการบินไทย Air Asia X และสายการบินไทยเวียดเจ็ตให้บริการรวมทั้งสิ้น 11 เที่ยวบิน มีผู้โดยสารรวมประมาณ 2,836 คน ในช่วงเดือนแรกของการเปิดให้บริการ SAT-1 นะครับ ก็คาดการณ์จำนวนเที่ยวบินขาเข้าและขาออกของทั้งสองสายการบิน รวม 514 เที่ยวบิน เฉลี่ย 16 เที่ยวบินต่อวัน คาดการณ์ผู้โดยสารรวม 142,761 คน หรือตกอยู่ประมาณ 4,605 คนต่อวัน ขณะเดียวกันทางคุณกีรติกิจมานวัฒน์ผู้อำนวยการใหญ่ของ AOT ระบุว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการทดสอบระบบอาคาร Satellite One ก่อนจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ โดยจะสามารถรองรับผู้โดยสารได้อีก 15 ล้านคนต่อปี เป็น total นะครับหรือว่ายอดรวม 60 ล้านคนต่อปี โดยปัจจุบันมีประมาณ 10 สายการบินนะครับที่จะเข้ามาใช้บริการอาคาร SAT-1 ประกอบด้วย เอทิฮัด อิหร่าน เอมิเรตส์ คาตาร์ ออนิปปอน ส่วนสายการบินไทยและอีก 4-5 สายการบินกำลังอยู่ระหว่างเจรจา โดย AOT กำลังพิจารณาให้ส่วนลดกับสายการบินที่จะมาเช่าพื้นที่ในอาคาร Satellite One นะครับที่จะใช้เป็นที่ตั้งออฟฟิศ การใช้สะพานเทียบเครื่องบิน และส่วนลดค่าจอดเครื่องบิน ส่วนกรณีของพื้นที่เชิงพาณิชย์อย่าง Duty Free เป็นยังไงคุณสุภชัยครับ
ครับก็อย่างที่ Duty Free เนี่ย King Power ที่ได้รับสัมปทานไปก็จะเริ่มเปิดให้บริการในอาคาร Z1 ได้เช่นกันนะครับโดยในงวดของปีนี้นะครับปี 2016 เนี่ย AOT ยังมีรายได้จากการให้สัมปทานกับ King Power นะครับที่กลับมาใช้สัญญาปกตินะครับตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมานะครับหลังจากที่สิ้นสุดมาตรการการให้ความช่วยเหลือกรณีของการแพร่ระบาดโควิดก่อนหน้านี้นะครับนอกจากนี้ฮะยังมีส่วนแบ่งรายได้ก็จะเพิ่มขึ้นในส่วนของรายได้ขั้นต่ำต่อคนเพิ่มกันมาอีกทางหนึ่งด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็ในส่วนของ King Power เนี่ย ส่วนที่เป็นสัญญาเนี่ยกลับมาใช้ปกติแล้วนะจากเดิมที่เคยเขาเรียกว่า ลดมีมาตรการช่วยเหลืออยู่ก่อนหน้านี้ก็จะเริ่มกลับมาปกติ แล้วตัวของ SAT-1 นี่ก็จะได้เพิ่มเข้ามาด้วยอีกเช่นกันนะครับขณะเดียวกันครับตัวอาคาร SAT-1 ที่ว่านี้นะครับก็มีระบบลำเลียงกระเป๋าสัมภาระเฉพาะขาออกนะครับส่วนระบบลำเลียงกระเป๋าสัมภาระขาเข้าเนี่ยอยู่ระหว่างการออกแบบและจัดทำ TOR ก็จะใช้งบประมาณประมาณสัก 3,700 ล้านบาทนะครับก็คาดว่าตั้งแต่งบประมาณปี 2017 ก็ใช้เวลาก่อสร้างประมาณสัก 2 ปีนะครับโดยปัจจุบันก็ใช้รถลำเลียงกระเป๋านะครับเข้าขาเข้านะฮะซึ่งก็ตอนนี้ก็ยังไม่พบปัญหาในแง่ของการให้บริการแต่อย่างใดนั่นเองนะครับนะฮะ
พร้อมกันนี้ก็มีแผนนะฮะที่จะดำเนินการส่วนต่อขยายด้านตะวันออกท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับมูลค่าโครงการ 8-9 พันล้านบาทที่จะมีการเสนอต่อคณะรัฐมนตรี เพื่อรับทราบซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยคณะรัฐมนตรีเองได้มีการอนุมัติวงเงินลงทุนไว้แล้ว โดยคาดว่าในช่วงต้นปี 2567 นะครับก็จะมีการเปิดประมูลได้ โดยอยู่ระหว่างให้ที่ปรึกษานั้นปรับแบบตามความต้องการใช้งาน ก็ในส่วนของ SAT-1 เองก็เป็นการเพิ่ม capacity นะครับในการให้บริการฝั่งของ Air Side ฉะนั้นถ้ามีส่วนต่อขยายด้านตะวันออกนะฮะ
ครับ
เข้ามาเพิ่มเติมตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ capacity ในการรองรับผู้โดยสารนะครับมันเพิ่มขึ้นอย่างสอดคล้องทั้ง Air Side และ Land Side
อืม
Air Side เนี่ยพอเปิด
ครับ
SAT-1 มาแล้ว
โอ้โฮ
นะฮะ capacity ขยายจาก
ครับ
45 ล้านเป็น 60 ล้านคน
อืม
แต่ Land Side เนี่ยมันจะกระจุกตัวอยู่ที่ประมาณสัก
ที่
45 ล้านตามแผนเดิม
อาใช่
นะฉะนั้นเนี่ยถ้าเข้ามาเกินกว่า 45 ล้านคนเนี่ย
ครับ
ต่อปีมันก็จะเกิดปัญหาคอขวดนะฮะอย่างเช่นถ้าเป็นขาเข้า
อืม
มันก็จะมาติดกันเนี่ยตั้งแต่ช่วงของตม.เข้ามาถึงรับสัมภาระและด่านศุลกากร
อาใช่
นะฮะขาออกเนี่ยมันจะติดตั้งแต่เช็คอิน
อา
นะฮะเข้าไปผ่าน
เช็กอิน
Security
อาผ่านตมอา
ผ่านตม. นะฮะก็ตรงนี้เองถือว่าเป็นคอขวดที่สำคัญเพราะ
ครับ
มันจะมีผลนะฮะต่อการเตรียมตัวการเดินทางโดยเฉพาะในเรื่องของระยะเวลาที่ต้องเผื่อไว้นานขึ้น
อือฮึ
แล้วถ้าเกิดมันมีปัญหา
ครับ
ว่าเอ๊ะผู้โดยสารยังติดอยู่ที่เคาน์เตอร์เช็คอิน
อือฮึ
นะฮะหรือยังติดอยู่ที่ตม.
ครับ
นะเพราะมันเป็นคอขวดไง
อา
เดี๋ยวพอมันนำมาสู่ ความล่าช้าของเที่ยวบินอีกนะฮะตรงนี้มันก็จะเป็นต้นทุนของ
ครับ
Airliners ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็แน่นอนฮะมันก็จะส่งผลต่อ reputation คุณสุภชัยฮะ
ครับ
ชื่อเสียงในด้านของการบริหารจัดการ
อืม
สนามบิน
เออใช่
ให้มันคล่องตัวฉะนั้นการขยาย
ครับ
อาคารผู้โดยสารเนี่ยถือว่ามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งยวดที่ควรจะต้องดำเนินการควบคู่กันไปนะ
อืม
ทางกรุงศรีพัฒนสิน มองว่า Satellite One นั้นจะช่วยเพิ่มกำลังการให้บริการสร้างความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสาร โดยคาดการณ์ว่ากำไร ในช่วงปีงบประมาณ 2567 ของ AOT คือระหว่างตุลาคมปีนี้ไปจนถึงสิ้นสุดกันยายนปีหน้านั้นจะเติบโตแบบก้าวกระโดดมากถึง 166% ตามการฟื้นตัวของปริมาณผู้โดยสาร โดยคาดการณ์กำไรสุทธิในช่วงไตรมาส 4 ของ AOT จะอยู่ที่ 4-5 พันล้านบาท เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน แล้วก็ไตรมาสที่ผ่านมาจากการฟื้นตัวของปริมาณผู้โดยสารและคาดการณ์จำนวนนักท่องเที่ยวครับไว้ที่ 28-30 ล้านคน ส่วนผลประกอบการทั้งปีงบประมาณ 66 คาดว่าจะกลับมามีกำไร 10,054 ล้านบาท จากปี 65 มีผลขาดทุนอยู่ 11,000 ล้านบาท แล้วก็มีโอกาสนะครับที่ในช่วงของปีงบประมาณ 67 ตัวของกำไรสุทธินั้นจะกลับไปเทียบเท่ากับระดับ pre-COVID ที่ประมาณ 27,000 ล้านบาทได้ ขณะเดียวกันภาพระยะกลางถึงยาว จากแนวคิดเกี่ยวกับการขยายสนามบินเชียงใหม่ ภูเก็ต และการฟรีวีซ่านักท่องเที่ยวชาวจีน จะช่วยให้มีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ราคาซื้อขายปัจจุบันของ AOT นะครับอยู่บนอัตราส่วนราคาหุ้นต่อกำไรสุทธิต่อหุ้นหรือ PE ratio นะครับอยู่ที่ 37 เท่า ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยก่อนช่วงโควิดนะครับอยู่ที่ระดับ 40-45 เท่า ดังนั้นจึงยังคงคำแนะนำซื้อ AOT โดยให้ราคาเป้าหมายไว้ 85 บาท 25 สตางค์ครับ
นะครับ85 บาท 25 นี่upside ประมาณสัก 23%นะสำหรับตัวของ AOT ก็ถือว่าเป็นราคาที่ดูแล้วมีupside อยู่เหลือๆเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ปีหน้า 100%นะ100 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อเทียบกับปีนี้นั่นเองนะครับ